กราบสวัสดีครับพี่ๆเพื่อนๆชาวพระเครื่องและพระสมเด็จทุกท่านครับวันนี้พบกันเช่นเคยนะครับกับร้านน้องโบบารมีพระเครื่องครับพี่ๆวันนี้ร้านน้องโบบารมีพระเครื่องครับมีพระสมเด็จมาแบ่งปันนะครับนะการหลากหลายรายการครับพี่เลือกชมดูนะครับนะถูกใจรายการไหนนะครับนะส่งแชทมาพิมพ์ปิดกันเข้ามาได้ครับพี่นะครับนะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับฝากช่องทางการติดต่อนิดนึงนะครับก่อนมารับชมรับฟังกันครับพี่ เบอร์โทรไลน์ดีครับพี่ศูนย์หกสอง ศูนย์แปดเก้า ศูนย์หนึ่งห้าเจ็ดนะครับหรือจะเป็น ไอ ดี ไลน์ก็ศูนย์หกสอง ศูนย์แปดเก้า ศูนย์หนึ่งห้าเจ็ดเช่นเดียวกันนะครับและ คิว อาร์ Code ด้านล่างนะครับพี่สามารถสแกนเพิ่มเติมขอลิงก์ขอไลน์ส่งรูปภาพพิมพ์ปิดกันเข้ามาได้นะครับนะจะส่งฟรี อี เอ็ม เอส นะครับนะด่วนไปรษณีย์นะครับนะไปรษณีย์ไทยนะครับด่วนพิเศษเลยนะครับวันนี้มาแบ่งปันกันครับผม อ่ะเดี๋ยวเรามารับชมรับฟังกันนะครับพี่วันนี้มีมาแบ่งปันแล้วก็ยี่สิบรายการเช่นเดิมนะครับพี่แล้วได้น้อย นะครับมาของช่วงนี้ นะครับต้อง บอกว่า <coughs> มาแบ่งปันกันเลยนะครับผมนะมาแบ่งปันรายการที่หนึ่งนะครับนะนี่รายการที่หนึ่งผิวพรรณสวยนะครับนะเนื้อขาวมีคราบฝุ่นคราบอะไรนะครับนี่อ่าผิวคุดครูด นะครับนะหลังมีรูเป็นเส้นนะครับนะรอยปูไต่หนอนด้นนะครับธรรมชาติดีเดิมๆนะครับหมายเลขหนึ่ง เส้นฐานเส้นแซมสวยๆนะครับ หมายเลขหนึ่ง นะครับต่อไปครับพี่หมายเลขสอง อ่าหมายเลขสองจะเป็นผิวหิ้งนิดนึงนะครับนะออกสีน้ำตาลเข้มๆเลยพี่ออกสีน้ำตาลนะครับนี่ออกสีน้ำตาลเลยนะครับองค์นี้เป็นพิมพ์ เจ ดี นะครับนะเป็นพิมพ์ เจ ดี นะครับนะสวยเดิมมากๆครับพี่นะครับนะองค์นี้ผิวสวยเลยนะครับพี่ผิวสวยเลยเก่าแน่นอนนะครับนะถึงยุคเลยพี่ดูก้อนมวลสารนะครับบริเวณหัวเข่า นะครับนะเนื้อสวยคมมากเลยพี่นะครับนะ เนื้อเน่าๆเก่าๆสภาพหิ้งผิวแยกประมาณนี้เลยนะครับผม สวยมากนะครับตรงนี้หมายเลขสอง ต่อไปครับพี่ต่อไปหมายเลขสาม
พ่อพ่อขอจะ
หมายเลขสามครับอ่าหมายเลขสามครับองค์นี้นะครับนะเป็นพระสมเด็จนะครับนะเนื้อค่อนข้างที่จะดูเก่านะครับนะนี่เก่ามากนะครับเนื้อผ่านการเวลามานานนะครับเนื้อหาแน่น เนื้อหาปึ๊กปักดีนะครับพี่นะองค์นี้ หลังรอยยุบรอยย่นนะครับ ส่องชมเนื้อกันนะครับพี่นะนี่ อ่าวัตถุมงคลล้ำค่านะครับนะคู่บ้านคู่เมืองนะครับนี่พระสมเด็จโตนะครับเจ้าพระคุณโต สวยงามมากๆนะครับ ศิลปะนะครับนะยุค ลวดลายเส้นสวยๆนะครับคมๆหมายเลขสามเนาะ สวัสดีทุกท่านนะครับนะเช้าวันที่สิบกุมภานะครับนะกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบเก้านะครับพี่นะสองพันห้าร้อยหกสิบเก้าวันนี้มาแบ่งปันกันนะครับผมนะวันที่สิบวันอังคารเนาะครับนอกตรงกับวันอังคารนี่ครับผิวที่หนึ่งองค์ นี่ครับเนื้อสวยดีนะครับ
ไปกินในครัวเลยไปกินในครัวไปกินในครัว
นี่นะครับผม
ไปในครัวไปในครัว
เนื้อหาสวยนะครับนะบึกบักดีครับเนี่ยเส้นรูเป็นรูนะครับนะเป็นเส้นรอยแยก
ไปในครัวไปในครัว
นะครับผม
ไปในครัวน้องแบร์ลุก น้องแบร์ลุก
นะครับนี่หมายเลขสี่นะครับผมหมายเลขสี่ เนื้อปึกดีนะครับนะปึกดี
นั่งในครัวมา
ต่อไปครับผมหมายเลขห้าครับอ่าหมายเลขห้าครับเป็นองค์นี้ครับพี่ อ่าหมายเลขห้านะครับนะดูเส้นสายนะครับนะคมๆเลยนะครับพี่นะคมๆองค์นี้ผิวออกขาวนะครับนะมีคราบน้ำตาลน้ำตาลเนาะ มีเส้นกรอบแม่พิมพ์บังคับพิมพ์นะครับนะเป็นเขาหรือเขาเรียกเส้นกรอบกระจกนะครับนะ บริเวณซุ้มตรงนี้นะหดย่นแบบม้วนอ่ะนะครับนะลักษณะจะม้วนเข้า นะครับองค์นี้เป็นพิมพ์ใหญ่ริ้วจีวรคมชัดดีนะครับฐานสิงขาโต๊ะ นะครับฐานหมอน สวยๆเลยนะครับพี่น้ำหลักพิจารณาครับ เนื้อพระเก่าๆครับพี่อ่าวันนี้ ลองดูนะครับนะชื่นชอบถูกใจ นะครับนะรายการใดครับพี่วันนี้มีมาพอมาแบ่งปันนะครับมีพอมาแบ่งปันกันอ่ะนะครับผม ไปกันต่อนะครับพี่หมายเลขหกนะครับพี่นะหมายเลขหกครับพี่องค์นี้เป็นพิมพ์เจดีนะครับนะเป็นพิมพ์เจดีนะครับนะเนื้อหากายภาพออกแกร่ง นะครับแก่ปูนนะครับองค์นี้เป็นบางขุนพรหมพิมพ์เจดีนะครับพี่สภาพสวยๆนะครับนะหลังเป็นร่องนะครับพี่ อ่าหลังเป็นร่องกระดานนะครับนะข้างคูดๆประมาณนี้นะครับ สวยงามพิมพ์ลึกนะครับนะฐานคมชัดฐานหมอน สามชั้นสวยมากนะครับนะดู มวลสารนะครับนะรอยแยกสวยๆนะครับพี่ เป็นพิมพ์เจดีนะครับเป็นพิมพ์เจดี หมายเลขหก <coughs> ต่อไปหมายเลขเจ็ด อ่าหมายเลขเจ็ดเนื้อมันผิวเปิดสภาพใช้พิมพ์ใหญ่วัดระฆัง ตรงนี้สภาพใช้เตะพอสมควรนะครับพี่นะไม่ได้ใช้จนแบบสึกจนแบบไม่เห็นอะไรเลยนะครับพี่นี่อ่าหลังเป็นรอยยุบยุบคล้ายๆ อ่า สังขยานะครับพี่นะคล้ายๆสังขยานะครับหลังรอยยุบรอยหดตัวมวลสาร เนื้อบึกเก่าดีครับ ผิวก็จะออกมันๆนะครับพี่นะเนื่องจากมีสภาพผ่านการใช้ มีร่องรอยการใช้นะครับ นะบ้างแต่ก็ยังสวย นะครับผมเก่า หมายเลขเจ็ด ต่อไปหมายเลขแปดวันนี้มีพระคงลำพูนมาฝากหนึ่งองค์นะครับพี่นะพระคงลำพูนนะครับสายพระเนื้อดินอ่านี่อยู่ยงคงกระพันแคล้วคลาดปลอดภัยนั่งปางมารวิชัยปกโพ เนื้อดินอ่อนๆ สวยงามมากๆนะครับแล้วโพเด้งๆ เห็นเส้นสายกิ่งก้านใบโพเลยนะครับผมนี่เส้น สวยงามมากนะครับผม หมายเลขแปด ของสวยของงามนะครับพี่นะของสวยของงามลองเลือกชมดูนะครับ วัตถุมงคลนะครับนะเป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจนะครับพี่นะเป็นสิริมงคลเสริมอ่าเป็นสิริมงคลแก่ ตัวเองนะครับนะแก่ครอบครัว หลังหนึบนุ่มดีครับพี่เนื้อหาองค์นี้นะครับนะผิวออกเข้ม นะครับออกแก่น้ำมันต่างอิ๋วนะครับ องค์นี้เป็นพิมพ์ตื้นนิดนึงนะครับพี่นะเป็นพิมพ์ตื้น นะครับพระสมเด็จเนี่ยเขามีอ่ามีพิมพ์ตื้นพิมพ์ลึกนะครับพี่นะ มีพิมพ์ตื้นพิมพ์ลึก มีหลากหลายพิมพ์นะครับนะหลากหลายทรง สวยๆมวลสารบึกเลยนะครับตรงนี้ หมายเลขเก้านะครับหมายเลขเก้านะ ต่อไปหมายเลขสิบ หมายเลขสิบ วิ่งเนื้อหานะครับพี่ บึกปักดีนะครับนะเห็นมวลสารนี่ครับ มวลสารนะครับนะดูเนื้อนะครับนี่ หมายเลขสิบนะครับผมหมายเลขสิบ อ่ะนะครับนะค่อยๆไปค่อยๆชมกันนะครับพี่นะในยาม เช้าๆนะครับนะ เวลาประจำการของเรานะครับนะไม่เกินแปดนาฬิกานะครับหรือสองโมงเช้า <coughs> บ่ายก็สิบสี่นาฬิกานะครับนะ ไม่เกินบ่ายสอง เนื้อมวลสารเป็นก้อนเลยครับ หมายเลขสิบเอ็ดนะครับพี่องค์นี้มีเส้นแตกลายนะครับนะสวยๆนะครับนี่
แม่ไม่เข้าไป
นะ
เดี๋ยวมาเอาเอง
หมายเลขสิบสองครับนี่ไปกันที่หมายเลขสิบสองนะครับองค์นี้ผิวเก่าสภาพหิ้งอกวีสวยงามมากครับ
ไหนอะ
สวยๆเดิมๆเลยนะครับพี่
ก็เบสเป็นคนเลือกเอง
บ้านๆเลยครับผมนี่
เบสเป็นคนเลือกเอง
เนื้อหาสวยสดชื่นจัดจ้านเลยนะครับพี่ดูผิวหิ้งเดิมๆนะครับ
อันนี้สีอะไร
สวยมากครับพี่ผิวเดิมจัดเลยนะครับพระองค์นี้
มันก็ไม่มีแล้ว มันไม่มีแล้ว
หมายเลขสิบสอง ต่อไปครับพี่หมายเลขสิบสาม นี่ด้วยกันเลยนะครับพี่ได้มาด้วยกันนะครับนี่สวยมากนะครับพี่นะ หลังเดียวกันเลยนะครับนะเนื้อโทนเดียวกันเลยนะครับสีนี่หิ้งเดียวกันด้วยซ้ำนะครับพี่นะดู อ่าหิ้งเดียวกันเลยพี่นะครับนะกายภาพ ต่างกันเล็กน้อยความฉ่ำ ความมันนะครับ
แม่บอกเอาข้าวด้วย
แล้วเมื่อกี้บอกว่าไม่เอา
นี่ครับ สวยๆเนื้อรูพุนๆเลยนะครับพี่นะ
แม่เอาซอส
เนื้อหานี่ครับ
ซอส
หมายเลขสิบสามนะครับผมสิบสาม ต่อไปหมายเลขสิบสี่ นะครับ เนื้อหาดีตุบตับ เนื้อหาแน่นปึกครับพี่
อย่าเยอะเกินนะเล็บมันเค็มนะ
รอยแยกหนอนด้น นี่นะครับนะเห็นมวลสารเม็ดเล็กเม็ดน้อยนะครับนะรอย นี่ครับต่างๆ
ไปแล้ว แม่จะไปไปเลยนะ
เอาเอาไหมข้าว
แม่ทำอะไรอ่ะ แม่อะไรอ่ะ
หมายเลขสิบสี่นะครับผมหมายเลขสิบสี่
แม่ยังอะไรอ่ะ แม่ยังอะไรอ่ะแม่ แม่ แม่เอาลูกชิ้นเหรอ
ต่อไปครับพี่หมายเลขสิบห้า อืมนะครับหมายเลขสิบห้า
แม่เราไปไปแล้วนะคะ
บางขุนพรหมพิมพ์พระประธาน เนื้อสวยครับกุดี ผิวแก่ปูนเส้นสายคมชัด คราบกุชัดเจนเนื้อหลังสวยๆไม่มีบิดไม่มีหักนะครับ
พ่อ
เนื้อสวยมากนะครับ
พ่อ ไปกินข้าว
นะครับนะสวยๆเดิมๆนะครับ นะสิบห้านะครับผม ต่อไปครับลูกหมายเลขที่สิบหกนะครับนี่หมายเลขสิบหกนะครับ นะครับผมหมายเลขสิบหกนะครับนะ โอ้โหดูเนื้อหาผสมนะครับนะดูเนื้อมวลสารครับพี่
ไปแล้วไปแล้วไปข้าวข้าวข้าว
นะครับ
ข้าวมาข้าวข้าวมาข้าว
เดี๋ยวแม่จะนั่งกินแล้วทำเองแม่จะนั่งกินแล้ว
ข้าวมาข้าวข้าวมา
เนื้อ สวยๆนะครับพี่
ข้าวมาข้าวข้าวมาข้าว
นี่ครับ
คลิปนี้เอาไว้ตอนไปสังเกตการที่หน้าหน่วยเลือกตั้ง
เนื้อแบบสุดยอดเลยพี่
ก็ต้องขอให้ โทรมา
หมายเลขสิบหก อ่ะนะครับไปกันต่อครับพี่หมายเลขสิบเจ็ดนะครับนะสิบเจ็ดครับองค์นี้เป็น พระที่ผ่านการสภาพใช้มานะครับพี่นะแต่ก็ยังเห็นลวดลายคมชัดอยู่นะครับนะผิวยุบยับยุบยับหนึบหนับดีนะครับ นี่มวลสารเม็ดละเอียดละเอียดนะครับนะเนื้อหาแน่นปึกเลย นี่ด้านหลังนี่ไม่ได้ลงกล้องนี่ยังมีแบบว่าเป็นรูๆเลยนะครับพี่นะเป็นรูพุนๆนี่ครับนี่นี่ นี่ครับ นี่ครับนี่ดูเนื้อหานะครับผมนี่ สวยงามมากๆครับพี่ นะครับ อ่านะครับผมหมายเลขสิบเจ็ดนะครับ ต่อไปหมายเลขสิบแปด อ่าองค์นี้หมายเลขสิบแปดนะครับมีเส้นสายขอบกระจกนะครับนะ คราบกุต่างๆนะครับนี่เนื้อหามวลสารนะครับนะรายละเอียดผิวแห้งแกร่ง นะครับเป็นบางขุนพรหมนะครับพี่นะครับกุมวลสารชัดเจนนะครับนะ เส้นสายพิมพ์นะครับ เนื้อหาบุกบักดีนะครับผม
อืม เปิดห้า เปิดไม่ได้อ่ะ
นี่นะครับผมหมายเลขสิบแปดนะครับหมายเลขสิบแปด
พอเปิดไม่ได้อ่ะ ถ้าเปิดไม่ได้อ่ะ เขาเปิด
ต่อไปครับพี่หมายเลขสิบเก้านะครับผมหมายเลขสิบเก้านะครับเป็นองค์นี้นะครับพี่องค์นี้ก็มีสภาพผ่านการใช้มานะครับแล้วน้องดูเนื้อหาปึ๊กปักดีนะครับพี่เนื้อหาคือเก่าถึงยุคดีนะครับนะ มวลสารหนึบแน่นนะครับนะน้องเลยพิจารณาลองมาแบ่งปันกับพี่ๆดูนะครับพี่เนื้อหาน้องว่าดีนะครับรายละเอียดชัดเจนมากนะครับนะเนื้อแบบดูเลยพี่ นะครับนะมีคราบไข่ขึ้นนะครับนะเนื้อหนึบนุ่มหนึบหนับ นี่นะครับผมนะเส้นสายขอบซุ้มตัวองค์พระด้านใน นะครับนะยังมีเส้นสายคมชัดอยู่เลยนะครับนะและไม่มีบวมไม่เบลอด้วยนะพี่ อ่าผ่านการใช้มาจริงๆนะครับ หมายเลขสิบเก้า ต่อไปหมายเลขยี่สิบ นะครับหมายเลขยี่สิบ ดูเนื้อหาครับพี่องค์นี้นะครับนะอ่าสวยๆนะครับผม เก่าๆบ้านๆเลยนะครับพี่นะเป็นพระเก่าๆบ้านๆเนื้อหาบ้านๆเลยครับพี่ แบบนี้นะครับ ดูเนื้อความเก่านะครับนะและมีความฉ่ำในตานะครับนะ เส้นสายคมๆเลยครับผม หมายเลขยี่สิบนะครับหมายเลขยี่สิบนะครับนะ หมายเลขยี่สิบเอ็ด พระสมเด็จนางพญาพิษณุโลกเนื้อดินอกนูนใหญ่ สภาพเดิมสุดๆนะครับพี่ เม็ดแร่ดอกมะขามแร่แดงๆนี่ขึ้นเลยนะครับนะ ให้ดูรายละเอียดมวลสารกันชัดๆนะครับผม หมายเลขยี่สิบเอ็ดนะครับ อ่ะนะครับไปกันต่อครับพี่หมายเลขยี่สิบสองนะครับผมนะหมายเลขยี่สิบสองครับตรงนี้เป็นเนื้อดินนะครับนะเป็นพระลีลานะ นี่ครับนี่เป็นพระลีลาเนื้อดินตรงนี้เก่ามากนะครับพี่ดูเนื้อนะครับ ถ่ายความกว้างสักประมาณหนึ่งเซนนะครับพี่นะความยาวนี่สักประมาณสามเซนกว่าๆนะครับพี่ เนื้อเก่ามากนะครับนะออกเขียวก้านมะลิเลยนะครับเป็นเนื้อดินนะครับผมเป็นเนื้อดินนะ ออกเขียวก้านมะลิใบหน้า จมูกปากชัดเจนร่องนิ้วสวยคมชัดรายละเอียดชัดดีนะครับ หมายเลขยี่สิบสอง ต่อไปครับพี่หมายเลขยี่สิบสาม นี่นะครับหมายเลขยี่สิบสาม ผิวคาบไข โอ้โหเนื้อหานะครับ ดูเนื้อครับพี่นี่ หมายเลขยี่สิบสามนะครับผมหมายเลขยี่สิบสาม
พ่อบอกไปกินแหนม แม่บอกไปกินแหนม พ่อไปกินแหนมได้แล้วพ่อเสร็จยัง
นะครับผมนี่หมายเลขยี่สิบสามนะครับนะก็เก่าเดิมๆเลยครับ
ข้าวมะม่วง เอ้ย ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
อ่ะต่อไปหมายเลขยี่สิบสี่ นี่ครับ เป็นพิมพ์ใหญ่ข้างกระหนกนะครับนะซุ้มกอผิวเข้มเนื้อดินพระคำแพงตรงนี้มันมากพี่เนื้อ พร้อมกรอบพร้อมตลับแถมไปให้แบบนี้เลยนะครับผม พร้อมกรอบพร้อมตลับแถมไปให้แบบนี้เลยเนื้อสวยนะครับ ซุ้มกอซอกหูใบหูชัดเจนข้างกระหนกชัดเจนคมๆนะครับผม ซอกแขนลึกทั้งสองข้าง สวยมากครับผมหมายเลขยี่สิบสี่ ต่อไปหมายเลขยี่สิบห้านะครับรายการสุดท้ายนะครับนะรายการสุดท้ายสำหรับวันนี้นะครับผมนี่ อ่าเป็นพระ นะครับนะเป็นพระใบ เสมา เขาเรียกอะไรนะถูกไหมน้องเรียกถูกไหม เนี่ยครับสวยมากครับพี่เป็นพระกุ เนื้อชิน สวยมากนานๆเจอนะครับพี่ เนื้อชินเนื้อเก่าแบบนี้นะครับ พร้อมกรอบตลับสวยๆได้มาเงงๆเงี้ยนะพี่นะเนี่ยเดี๋ยวน้องจัดใส่ให้นะครับพี่ สวยนะครับนี่ เหรียญใบเสมา หมายเลขยี่สิบห้านะครับผมอ่ะ นะครับผมวันนี้มี ยี่สิบห้า รายการครับพี่ๆสนใจเลือกชมรายการไหนติดต่อสอบถามได้นะครับร้านน้องโบบารมีเพิ่มเติมได้นะครับถูกใจองค์ไหนก็ปิดนะครับนะส่งรูปภาพมาพิมพ์ปิดกันได้เลยนะครับวันนี้ขอลาไปก่อนนะครับพี่นะเฮงๆรวยๆสุขภาพแข็งแรงทุกท่านผิดพลาดประการใดกราบขอประทานอภัยไว้ด้วยนะครับโชคดีมีชัยนะครับนะ เจอแต่สิ่งดีๆทั้งวันนะครับในวันอังคารที่สิบกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบเก้าเฮงๆรวยๆครับสวัสดีครับ